สวัสดีครับผมก็พบกับคันต่อไปนะครับ วันนี้มารีวิวต่อเนื่องให้เลย ส่วนรถเยอะหน่อยช่วงนี้เลยมีเวลาทำคลิปให้น้อยมาก คันไหนที่ยังไม่ติดจองหรือว่ายังไม่ติดมัดจำผมก็จะมาทำให้ก่อนนะครับ ส่วนคันนี้มาถึงเจ้า Kawasaki Z สองห้าศูนย์หรือ ว่าแรดน้อยนะครับผมก็สวยได้มาแบบเดิมๆเลยคันนี้ สภาพกริบเลยนะ ผมบอกเลยเดิมทุกคันปีเก่าแต่ว่า สภาพมันได้ไม่ล้มไม่ชนนะครับ ปี สองพันสิบสาม ไมล์เดี๋ยวดูไมล์แป๊บนึงวิ่งมาเท่าไหร่ ไมล์สามหมื่นสี่ครับ ไมล์แท้ครับ ไม่มีกอนะครับ ของแต่งคร่าวๆเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยนะครับ ก็มีท่อนะครับ อันที่ชัดเลยก็คือเป็น Akrapovic full carbon นะครับ กระจกปลายแฮนด์กันล้ม เดี๋ยวผมดูให้นะครับคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ของแต่ง แต่งไม่เยอะครับ แต่ สภาพรถสำคัญกว่า เครื่องนี้คือเช็คศูนย์ตลอด ไม่ สมเหตุสมผลนะครับ ไม่สามหมื่นกว่า เจ้าของใช้งานคนเดียวนะครับ ก็คันนี้ผมดูแล้วว่าสภาพมันเดิม สต็อปเปอร์เดิมทุกจุด ไม่มีชนไม่มีล้มนะครับ คือสีเดิมทั้งคัน สติกเกอร์เดิมหมดเลยนะครับ คันนี้ก็ได้มาสภาพแบบเดิมๆเลย ใครหารถใช้นะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้คุ้มมากถูกกว่าเวฟนะครับ แล้วราคาเนี่ยเวฟขายกันสี่ห้าหมื่นนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ราคาไม่ถึงสี่หมื่น ก็รายละเอียด ยังไงก็ไปติดตามที่หน้าเพจร้านหนุ่ยสปีดไบค์นะครับ จะลงรายละเอียดให้ทุกคันนะครับ ใครอยากได้สอบถามรายละเอียดหรือว่าดูคลิปกับผมก็ได้ ผมก็บอกรายละเอียดเหมือนเพจแหละ แต่ผมจะบอกรายละเอียดเยอะกว่า อันนี้คือได้ลอง ได้ฟังเสียงด้วย ถ้าดูผ่านช่อง YouTube นะครับ เพจร้านก็มีคลิปลงด้วยนะครับ ก็ดูดูได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันว่าเครื่องดีไหมประมาณนี้ ท่อจะเป็นท่อฟู Akrapovic นะครับ สตาร์ทนิ่มมากนะครับ เดี๋ยวฟังสตาร์ทถึงนิ่มเลยครับ เครื่องไม่มีดังนะครับ เครื่องดีครับเดินเบานิ่มๆนะครับ ไอ้ที่ควันออกนี่คือน้ำยานะครับที่เคลือบเงาไว้นะครับมันโดนความร้อนครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับเสียงเครื่องนะครับนิ่มๆเลยราคาผมบอกเลยราคาโคตรคุ้มเอาไปที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ราคาบอกเลยว่าถูกมากนะครับ สามหมื่นเก้าพัน ถูกกว่าเวฟนะครับเวฟ สี่ห้าหมื่นนะครับผมบอกเลยได้ แซด สองห้าศูนย์ขี่หล่อๆได้เลยนะครับก็ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้านหนุ่ยสปีดไบค์หรือว่าช่อง YouTube ที่เบอร์ผมเองนะครับ หรือว่าเบอร์ผมก็คือ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า แอดเบอร์ขึ้นไลน์สอบถามได้อยากดูคลิปอยากดูรายละเอียดตรงไหนเอกสารตรงไหนคันนี้คือไม่ล้มไม่ชนและหน้าสิบแปดสะอาดนะครับโอนได้ทั่วไทยนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยคันนี้ยังไม่มีเจ้าของยังไม่มีคนจองคือคลิปแรกเลยที่มาทำคันนี้ก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ขอบคุณมากครับผมฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม